สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไปเที่ยวพัทยาแล้วครับ เย้ หลังจากที่ผมนั้นไม่ได้ไปว่ายน้ำนานมากแล้ว ซึ่งเป็นเพราะแผลที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วซึ่งตอนนี้ผมยังอยากอะไรแต่เพื่อนๆกำลังมาตอบคำถามอยู่ผมตอบไปแล้ว เพ่งเดี๋ยวมาเจอกันบนรถนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้ ก็อีกนานเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมนะครับบ๊ายบาย
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Terminal 11 เอ้ย 21 Hotel ครับ เดี๋ยวเจอกันที่ห้องนะครับ
และนี่คือห้องแม่ พ่อแล้วก็ผม ว้าวใหญ่มาก ห้องน้ำก็มี โอ้วิวสวยมากเลย แล้วก็ที่ในน้ำแล้วก็ที่ชักโครกนี่คือห้องของยายแปะตาแจ้งแล้วก็พี่สาว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายว้าย